นี่ของเราค่ะ เครื่องเต็มเครื่องเต็ม โอ้ยได้มาอีกแล้ว2 ยูโร ผู้คนดื่มกันแล้วเขาก็วาง แล้วก็วารุตาก็เก็บ แล้วที่สำคัญนะคะ วันนี้เป็นวันสุดท้ายค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับวารุตาอีกแล้วนะคะ วันนี้ออกไปเก็บขวดกันค่ะ แฟนบอกว่าเธอนู่น ตรง อะไรนะ ตรงกำแพงอะ ตรงรถคันสุดท้ายอะฉันเห็นว่ามันเป็น3 บาทนะเธอไปดูซิว่าอย่างนั้น แหมเห็นแบบนี้วารุตาก็ต้องรีบแจ้นเลยค่ะ3 บาทไหมหรือขวดไวน์ขวดเซ็กโอ้โหวารุตาเศร้าเสียใจค่ะ เป็นขวดไวน์ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ เราเพิ่งเริ่มออกเดิน วันนี้เราเจอแจ็คพอตรัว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 ค่ะ วารุตาเห็นอะไร9 บาทไหมคะ อุ้ย9 บาทขอเก็บขอเก็บ เมื่อกี้ ไม่ใช่3 บาท แต่กลับมาเจอ9 บาทแทนแบบนี้จะไม่ให้เรียกแจ็คพอตได้ยังไงคะเนี่ย ดูรถไฟค่ะ รถไฟกำลังมา เมื่อดูรถไฟแล้วไปกันค่ะ ไปลุยกันต่อเลย วันนี้บรรยากาศแสนดีฝนไม่ตก ไม่หนาวมากลมพัดเบาๆอุ้ย เป็นบรรยากาศหน้าหนาวที่ชอบมากๆเลยนะคะ เงียบกริบ ได้ยินเสียงเพลงอีกแล้ว อุ้ยทำไมถังขยะไปไหนหมดคะเนี่ย หายไปหมดเลย หรือเขาเก็บกลัวว่าเดี๋ยวจะเจอกับ พลุ โอ้โห คนเยอะมาก การฉลองที่ไม่มีวันสิ้นสุด โอ้เสียงเพลงสุดยอด โอ้โห สุดยอด คนเยอะมากอย่า วรุตาขอเก็บ3 บาทก่อนค่ะอุ้ยวันนี้เป็นวันอะไรคะเนี่ย คนเยอะมาก อู้นู่น เยอะจริงๆเลยค่ะ คนเยอะมาก โอ้ยคนเยอะมาก คนเยอะมากเลยค่ะ นี่ของวรุตาที่เก็บได้รัวๆๆๆขอส่งก่อนค่ะ ได้มาแล้วค่ะที่ไปขึ้นเงินกันที่แคชเชียร์เลยค่ะ ได้มาแล้วค่ะ3ยูโร75เซนต์สุดยอด3ยูโร75เซนต์ได้รอบเดียว คือ วรุตาเข้าไปในวงที่คนอยู่เยอะๆนะคะไม่ได้ถ่ายเลยมีคนจะหยิบยื่นหยิบยื่นให้วรุตาบอกเธอเอาไปเธอเอาไปมีทั้งขวดมีทั้งกระป๋อง แล้วก็สามียืนรออยู่มุมนู้นไม่ได้เข้ามาเขาเรียกว่า ยืนแยกกันไปก็บอกว่าเดี๋ยวเธอไปเจอกันมุมนู้นไปเจอกันมุมนู้นก็วรุตายังไม่ได้ไปหาเขาเลยนะคะความที่เราตื่นเต้นเดี๋ยววรุตาจะไปเก็บอีกรอบนึงค่ะคราวนี้ก็เป็นคนเดียวเหมือนกันไปลุ้นกับวรุตาเลยค่ะรอบที่2ของวารุตาค่ะดูหน้าวารุตาหาแฟนไม่เจอ เมื่อกี้ไปส่งได้5ยูโร18เวลาทำวิดีโอก็ไม่มี อุ้ยมันเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยค่ะวันนี้ โอ้ย มาช่วยวารุตาหน่อยค่ะ นี่ของเราค่ะ เครื่องเต็มเครื่องเต็ม ตู้เต็มค่ะของที่เรารออยู่3ถุงด้วยกันวารุตาก็เลยออกมาก่อนมาหาขวดเพราะว่าเราเหลือเวลาอีกประมาณแค่ครึ่งชั่วโมงในการส่งขวดเท่านั้นเองค่ะ แล้วถ้าหลังจากนั้นเราเจอ7ขวดวารุตาจะไม่เอา ก็เรียกว่ามันหนักถ้าเราเดินกลับบ้านฉะนั้นแล้วเนี่ยช่วงนี้ช่วงระหว่างตู้เขารอเปลี่ยนวารุตาก็เลยจะมาเก็บอีกรอบหนึ่งตอนนี้ยังไม่มีเวลานับเงินเลยนะคะแต่ตอนนี้วารุตาคิดว่าตัวเองน่าจะได้อยู่ที่ประมาณ500บาทแล้ว คือ500บาทแล้วคิดว่าน่าจะ500บาทน่าจะได้แบงค์ม่วงแล้วค่ะ มาลุ้นกันอีกรอบหนึ่งสำหรับวารุตาตอนนี้ก็คนเขาก็ยังดื่มยังอะไรกันอยู่เดี๋ยวไปลุยแล้ววารุตาอยากจะบอกนะคะว่าที่ทำไมได้เงินเยอะเนื่องด้วยว่าเราเจอแก้วเบียร์แก้วที่มีหูที่คนไม่ไปคืนวารุตาก็เอาไปคืนได้มาเป็นเกือบ 300-400 บาททีเดียวเลยค่ะไปค่ะไปลุยด้วยกันอีกรอบนึง ไปค่ะ นี่ของวารุตาอีก2ถุงค่ะ ตอนนี้เงินไม่ต้องหวังว่าจะนับ เอาขวดไปคืนตอนนี้เราเหลือเวลาประมาณ15นาทีในการเอาขวดไปคืนนะคะวารุตามีแก้วอยู่ใบนี้เดี๋ยวต้องเอาไปคืนก่อนค่ะเพราะแก้วนี้มีราคามากกว่าขวดค่ะเดี๋ยวเอาไปคืนกันก่อนนะคะ คนยังอยู่มุมนู้นเยอะเลยค่ะ วรุตารีบแล้วค่ะ เมื่อกี้ เจอผู้ชายที่เขามาเก็บขวดด้วยนะคะ แล้วเขาหาขวดไม่ได้เลย วรุตาก็เลยแบ่งปันกระป๋องเบียร์ไปให้แก2กระป๋องค่ะ แบ่งปันกันไปค่ะ เขาก็เก็บเราก็เก็บเมื่อเขาไม่ค่อยได้เราเมื่อเราได้เราก็ต้องแบ่งปันไปกันค่ะ ได้มาอีกแล้วครับพี่น้องนับเงินไม่หวาดไม่ไหว เมื่อกี้ คุณยายเธอก็ส่งขวด แล้วเผอิญว่าเธอมีปัญหาเรื่องโค้ด เพราะบางทีถ้าโค้ดย่นเครื่องจะไม่รับ เขาจะเจ็กทิ้งเจ็กทิ้ง วรุตาก็เลยเข้าไปช่วยเธอ แล้วเมื่อกี้เธอบอกว่าขอบคุณเธอมากๆเลยนะ ที่มาช่วยฉันบอกไม่เป็นไร ยินดียินดีว่าอย่างนั้น ไปกันค่ะ แฟนบอกว่า วันนี้ เราเดินกันอย่างเดียว เอ้ยไม่ใช่ เราเก็บกันอย่างเดียวไม่มีเวลาได้เดินรับลมชมวิวกันเลยค่ะวันนี้ วรุตาเหงื่อแตกมากๆ เมื่อกี้แฟนบอกว่า เหลือเวลาอีกแค่ 2 นาทีเธอจะไปทันเหรอ บอกฉันจะวิ่ง และเผอิญว่าวรุตาเขาทันแล้วน้องที่อยู่แคชเชียร์นะคะ เขาก็รู้จักค่ะวรุตามามาเธอมานี่เลยไม่มีปัญหาว่าอย่างไงโอ้ยสุดยอดมากๆเลยค่ะโอ้ยนี่ เจอ 9 บาท 9 บาท อุ้ย9 บาท อีก 9 บาทอาจจะมองไม่เห็นแต่วรุตาเห็นค่ะ ตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลัง เก็บของกันแล้วค่ะ เก็บของ รื้อถอน ร้านค้า วันนี้เป็นวันสุดท้ายของ เทศกาลช่วงฉลองได้ผ่านไปเรียบร้อยแล้วนะคะผู้จะรุดฟืนหน่อยอายา นี่คือแก้วที่เจอซ้ำแล้วซ้ำเล่าเพราะผู้คนดื่มแล้วเขาไม่เอาไปคืนวรุตาจะเอาไปคืนราคาอยู่ที่ 40 บาทไปคืนกันค่ะโอ้ยได้มาอีกแล้ว 2 ยูโร ผู้คนดื่มกันแล้วเขาก็วาง แล้วก็วรุตาก็เก็บ แล้วที่สำคัญนะคะ วันนี้เป็นวันสุดท้ายค่ะ พอห่างจากผู้คนมาทุกอย่างดูเงียบเหงามากๆเลยค่ะ ไม่มีใครเลย ทุกอย่างอยู่ในความสงบมากๆเลยค่ะ ไม่มีใครเลย บรรยากาศฝั่งทางนี้เงียบวรุตาให้ดูอีกทีหนึ่งเมื่อกี้ เงียบมาก แต่ฝั่งทางนู้นกลับคึกคักมากๆเลยค่ะ ถึงคราวที่วรุตาจะต้องกลับบ้านแล้วนะคะ เพราะว่าแฟนก็ยืนรอ วรุตา มาคนเดียวค่ะทำไมถึงมาคนเดียว เพราะว่า วรุตาเขาเรียกว่ายังไง แฟนเขาไม่ค่อยคล่องตัวสักเท่าไหร่เวลาเก็บขวดแบบนี้ วรุตาต้องใช้ความเร็วความคล่องความไว แฟนวรุตาไม่ทันวรุตาค่ะ ก็เลยบอกยืนรออยู่มุมนู้นนะเธอ เดี๋ยวฉันไป คือในช่วงเวลาแบบนี้นะคะ ต้องให้ไวให้คล่อง แล้วต้องใช้ไหวพริบเยอะๆด้วยค่ะ เก็บขวดมันเป็นอะไรนู่นนู่นนู่นแฟนมายืนรออยู่นู่นนู่นนู่นร้านค้าเริ่มปิดเริ่มไปกันแล้วนะคะ เริ่มปิดเริ่มไปกันแล้วค่ะ วรุตาเจอ9 บาทขอเก็บก่อนค่ะ วรุตาได้ยินมาว่าตรงป้ายรถเมล์ มีขวดเบียร์เยอะ เดี๋ยวไปดูกันก่อนค่ะ ถ้ามีเยอะแล้ววรุตาหนักวรุตาก็จะ เขาเรียกว่า <laughs> เอาไปซ่อนไว้ก่อน แล้ววันหลังค่อยมาเอาโอ้ยนี่ค่ะ3 บาท ขอเก็บก่อนเลย อุ้ย นี่ค่ะ3 บาท วรุตาถือกระติกน้ำขึ้นให้รีบตักค่ะ ตักได้เท่าไหร่รีบตักไปเลย ก่อนที่จะไม่มีให้ตัก ยอมเหนื่อยค่ะ วันพอเรามีเงินอยู่ในกระเป๋าเราก็จะสบายใจ วันรุ่งขึ้นไม่มีก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะเรามีเงินอยู่ในกระเป๋าแล้ว ไปดูตรงป้ายรถเมล์กันเลยค่ะ วรุตาเห็นเป้าหมายแล้วค่ะ ตรึม อยู่ตรงนู้น ฝนกำลังมาด้วยโหย นี่ค่ะ ตรึมเลยขอเก็บก่อนค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ขอเก็บก็เก็บ โอ้โห ใครทำขวดแตก เมื่อกี้ได้5 ขวด นี่ค่ะ รถที่เขากำลัง ขนของกลับกันวันนี้ วันนี้เป็นวันสุดท้ายที่จะมีงานที่นี่ วันสุดท้ายแล้วค่ะ นี่อีก3 บาทค่ะ นี่อีก3 บาทค่ะ ร้านแต่ละร้านกำลัง ยิงก็เรียกว่ากำลังรื้อถอนกันค่ะ เจออีก9 บาทขอเก็บค่ะ ฝั่งนู้นกำลังเมามัน ฝั่งทางนี้กำลังเก็บของ งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกราค่ะ ทิ้งเสียดายมากๆเลยนะคะ เป็นของไอ้ที่แต่งวันคริสต์มาสค่ะ นี่ค่ะ วรุตาให้ดูเขาทิ้ง เสียดายมากๆเลยค่ะ ซื้อมาประดับพอหมดเทศกาลแล้วก็ทิ้ง คือวรุตาเป็นคนเสียดายของนะคะ ได้อีก1ถุงไว้เป็นต้นทุนของเราในวันถัดไปค่ะ เมื่อกี้บอกว่าเธอ นับเงิน หน่อย อยากรู้จักว่าเท่าไหร่ บอกว่าไปนับที่บ้าน เพราะว่าดูท่าทางแล้วคงจะนับยากว่างั้น เด็กวัยรุ่นเยอะมากๆเลยค่ะ วรุตาต้องรีบกลับบ้านไปนับเงินแล้วค่ะ 3 บาทค่ะ โอ้ยควันเด็กจุดพลุค่ะ เด็กจุดพลุ นี่ค่ะเงินของเราในวันนี้เดี๋ยวให้สามีนับค่ะว่าได้เท่าไหร่ เริ่มนับแล้วค่ะ มาลุ้นกันค่ะว่าได้เท่าไหร่ โอ้โห
20. Das sind schon mal 30, 32, 34. Ja, fast 35.
35.
34, 80, 34, 90. Das lieber Geld.
Ja, kann man so sagen. Wie viel? 35?
34, 90. 1, 2, 3, 34, 20, 60, 90. Ne. 35.
Ja, 35 Euro.
35, 5.
สามีบอกชัยโย วันนี้ 35 ยูโร 50 เซนต์อยู่ในกำมือตรงนี้แล้วค่ะ แฟนนับเงินเรียบร้อยแล้วนะคะ ได้ 35 ยูโร แล้วที่พิเศษกว่านั้น แฟนไปเจอเงิน อีก 7 ยูโร รวมกันแล้ววันนี้เราได้ 42 ยูโร 35 ยูโรที่ไปเก็บขวดเก็บกระป๋องเก็บแก้วที่คนดื่มแล้วไม่เอาไปคืน ส่วนอีก 7 ยูโรนั่นก็คือเงินที่เจอ 42 ยูโรวันนี้ตีเป็นเงินไทยนั่นก็คือ 1,600 บาท เย้ เป็นการเริ่มต้นปีใหม่ที่สุดยอดมากมากของเราเลยค่ะ เป็นอะไรที่วรุตาอยากจะบอกว่า คือสำหรับภาษาของเยอรมันนะคะ เขาบอกว่ามันเป็นคูดรุตฟนอยา คือเราแบบไหลลื่นปึ๊ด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 โอ้โห แล้ววรุตาอยากจะบอกว่า คลิปนี้นะคะ เป็นคลิปที่วรุตาเหงื่อแตกเหงื่อแตกไหลเหงื่อใครย้อยไปหมดเลยค่ะ เพราะว่าต้องเร่งรีบทำเวลากับที่ห้างจะปิดเร่งรีบแล้วหาสามีไม่เจอ จนสุดท้าย คือแล้วเวลาก็ไม่ได้ทำถ่ายวิดีโอคือรีบอย่างเดียวรีบอย่างเดียว แล้วผู้คนนะคะวรุตาที่อยากจะบอกนิดนึง คือเขาเมตตาเรามาก เธอเอาอีกเอาอีก แล้วมีอยู่ ผู้หญิงสอง ผู้หญิงนะคะ เขาอยากให้วรุตาเงิน 5 ยูโร วรุตาบอกว่า ฉันไม่เอาเงิน ฉันเอาแค่ขวดแค่กระป๋องเท่านั้น แล้วเขาบอกว่าฉันอยากให้เธอด้วยหัวใจของฉัน บอกว่าเธอไม่ต้องหรอก ฉันต้องทำงานแล้วฉันถึงได้ ฉันไม่อยากได้ตัวเงิน ถ้าฉันได้เงินแล้ว แสดงว่าฉันนั้นเป็นหนี้เธอ ฉันรับไม่ได้ พอวรุตาเดินไปอีกที่หนึ่ง ผู้ชายอีกคนก็ให้วรุตาอีก2ยูโรบอกว่าไม่เอาไม่เอาไม่เอา คือมีความรู้สึกแบบ แล้วผู้หญิงคนแรกที่เขาอยากจะให้เขาก็อู้บอกเสียใจมากอยากจะให้บอกไม่ได้ เธออย่าทำอย่างนี้นะทำให้ฉันแบบเป็นหนี้ฉันไม่ชอบ ผู้ชายอีกคนพอวรุตาบอกว่าวรุตาไม่เอาเขาก็เข้าใจเขาก็เอาเงินยัดใส่ในกระเป๋าเขาเหมือนเดิม คือคลิปนี้นะคะ อยากให้ทุกคนดูมันเป็นคลิปที่ เขาเรียกว่าส่งท้ายปีเก่าและต้อนรับปีใหม่มันสุดยอดมากเลย แล้วมันเป็นอะไรที่ คือมันเป็นการเริ่มต้นปีใหม่ที่เจ๋งมาก 1,600 บาทไม่ต้องไปหาที่ไหนไกลๆ อยู่ข้างบ้านวารุตานี่เองค่ะ ขอบพระคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งให้กับเราทำให้วารุตากับแฟนได้เจอสิ่งดีๆแบบนี้ วารุตาก็ปรารถนาให้ทุกๆท่านได้เจอสิ่งดีๆยิ่งยิ่งยิ่งมากเป็นร้อยเท่าพันเท่าทวีคูณมากกว่าเราที่เราได้เจอ แล้วก็ขอให้ทุกท่านมี เดินไปที่ไหนก็มีแต่คนรักคนเมตตาไปที่ไหนก็เจอแต่สิ่งดีๆ พร้อมกับมีสุขภาพกายสุขภาพใจที่แข็งแรงด้วยนะคะ ของเก่าๆปีนี้ทิ้งไว้ปีนี้ปีหน้ามีแต่สิ่งดีๆดีๆดีๆสำหรับวันนี้วรุตาก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกับวรุตาในปีใหม่ค่ะ อยากจะบอกสวัสดีปีใหม่ค่ะ ทุกท่านเป็นที่รักของวารุตานะคะ อยู่กับวารุตาไปนานๆนะคะ อยู่เป็นเพื่อนกันค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ รักทุกๆท่านค่ะ